กราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ วัดคู่บ้านคู่เมืองอยู่แขวงคำม่วนนะคะทุกๆคน มากับเพื่อนๆจ้ะ ดอกลีลาวดีหอมมากเลยเพื่อน ดอกลีลาวดีสวยๆหอมเลยนี่ แม่ไม้ <laughs> แต่ละคนต้องใส่ผ้าถุงนะจ๊ะ ดี เดี๋ยวเดินรอบวัดก่อนเด้อ ขอดูเดินรอบวัดก่อน <laughs> ไปทางนู้นเราก็จะเห็นฝั่งไทยเพื่อน วนขวากับวนซ้ายเป็นไร งาม อู้สวยมากเลย มากับเพื่อนๆ มากับแม่ไม้น้องตอง แม่เปิ้ลนะคะ หรือแม่เปิ้ลกำลัง action ถ่ายภาพนะเพื่อนนะ
ดอกจำปี อันนี้ก็จะเป็นดอกจำปี
ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะแม่นะ
บ้านเฮาเอิ้นดอกลำโพง
โอ้โห สวยจังเจ้า
ดอกจำปีไร
ดอกจำปีมันบอก
เออจำปีอยู่ภาคนี้เขาเอิ้นจำปีนี่
สวย จำปีบ้านเฮาเอิ้นลีลาวดีเพื่อน ลีลาวดีนะคะ พากันมากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพื่อนจ๋าขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงขอให้มีความสุขในการรับชมนะคะเฮงๆปังๆรวยๆเพื่อน bye bye แล้วมาพบมาพ้อกันใหม่ด้วยจ้ะกับตุ๊กติ๊กกินแซ่บนะคะ หลังจากที่ไหว้พระขอพรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าก็เดินทางต่อมาที่ท่าฝรั่งนะจ๊ะทุกคน ที่ท่าฝรั่งเขาก็จะมีอาหารให้เรารับประทานนะจ๊ะ ก็จะมีแพให้นั่งอยู่ข้างริมห้วยริมธารแม่น้ำนะจ๊ะ อาหารที่สั่งมาวันนี้ก็จะมีส้มตำเผ็ดๆแซ่บๆนัวๆคือเก่านะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า แล้วก็ลาบเป็ด ปิ้งไก่นะคะทุกคน แล้วก็ไก่ต้มน้ำ ไก่ต้มน้ำบ้านของเขานี่ก็จะแยกน้ำซุปกับเนื้อไก่นะคะทุกคนจ๋า แจ่วของเขาแซ่บแซ่บค่ะเพื่อน มายามใดก็ขอเขาหลายๆ มันแซ่บค่ะ จิ้มกับข้าวเหนียวนะคะเพื่อนๆจ๋า คุยใส่กับข้าวเหนียวนี่แซ่บคักเลยล่ะค่ะเพื่อนๆ อืม กินไปเม้ามอยกันไปกับเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆสมัยวัยเด็กนะคะ มีเพื่อนไปกันแค่นี้นะคะ คบกันมาตั้งแต่เด็กน้อยนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศเขาก็คักคัก ร่มรื่น มีความเป็นธรรมชาติที่มองไปเห็นต้นไม้ภูเขาลำธารแม่น้ำมีความสุขนะคะ น้ำใสบ่ใสเห็นฮอดตัวปลาพู้นเพื่อนเอ่ย ปลาขาวน่ะแหมเพื่อน เขาจะอนุรักษ์ไว้นะคะ ให้นักท่องเที่ยวไว้ชมบ่ให้จับ รับประทานเลยค่ะ บ่ได้ค่ะ เพิ่นสงวนไว้นะคะเพื่อนๆ ดีนะคะ ก็จะได้แบบ ให้นักท่องเที่ยวเพิ่นเบิ่งเพลิดเพลินไปเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะ แม่นบ่ ถ้ามีปลาบึกตัวใหญ่ๆมาอยู่น่ะแฮ่งคักเนาะเพื่อนเนาะ <laughs> ความสุข ของคนเรามันบ่คือกัน ถ้าได้ออกไปท่องเที่ยวมันก็คือความสุข อยู่แบบอยู่บ้านก็มีความสุขไปอีกแบบนะจ๊ะทุกคนจ๋า ไปนั่งเที่ยวอยู่ท่าฝรั่งแบบนี้ได้ทุกมื้อ ก็ยิ่งดีเลยนะคะเพื่อนๆ มิ มันสบายใจนะเพื่อน ไปแล้วมันสบายใจบ่ต้องไปสนใจโลกอิหยังอะนะเพื่อน มันจะเป็นโลกส่วนตัวของเราเลยเพื่อนเอ๋ย แต่ข้ามไปได้ทุกมื้อก็อยากไปนะคะเพื่อนๆ มันคัก มันสบายใจ มีความสุข ฝั่งทางบ้านเขาที่ท่องเที่ยวเขาก็มีหลายหลาย ส่วนเพื่อนไปถ้ำพระอยู่เพิ่นก็บ่พากันไป เวลามันกระชั้นชิดพร้อมออกมาสายไปนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ถ้าจะไปก็ต้องเตรียมตัวแต่เช้านะคะทุกคน เอ่อ ที่ผ่านแดนเพิ่นก็จะเริ่มเปิดตอนแปดโมงนะคะ
ถ้าไผมีพาสปอร์ตก็สบายค่ะ ก็บ่ยุ่งยาก เพื่อนๆก็บอกให้ไปเฮ็ดพาสปอร์ตอยู่ ยามใดก็ยังบ่มีเวลาไปต้องไปทำอยู่อุดรนะเพื่อนหรืออุบลก็ได้นะคะ วันนั้นสัญจรนครพนมก็บ่ได้ไปทำพอดีติดภารกิจนิดนึงนะคะ เพื่อนๆเสียดายอยู่แต่มีพาสปอร์ตก็ยิ่งสบายเลยค่ะ ไปมาสะดวกง่ายๆเลยเพื่อนๆ ก็คือเก่าล่ะเพื่อนจ้าก็จะขออำพาลาจากในคลิปนี้ ถ้าได้ไปเจอบรรยากาศที่สวยที่งามนะคะ ก็จะมาบรรยายให้เพื่อนๆฟังคือเก่านะจ๊ะ ฝากช่องน้อยๆช่องนี้ของตุ๊กติ๊กกินแซ่บด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า บ๊ายบาย แล้วมาพบกันใหม่